สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอูนะคะในวิชาศิลปะนะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะอีกแล้วค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะสร้างสรรค์งานศิลปะจากดินสอสีไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมดินสอสีไม้ขึ้นมา และก็เตรียมกระดาษที่คุณครูแจกให้ไปด้วยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วมาเริ่มต้นกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่คุณครูให้ไปในครั้งนี้นะคะ ก็มีดินสอหนึ่งแท่ง ไม้บรรทัดหนึ่งอัน กระดาษ เอ สี่ แปดสิบ แกรัม สี่แผ่น และกระดาษ เอ ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แกรัม หนึ่งแผ่นค่ะ สำหรับกระดาษ เอ สี่ สี่แผ่นที่แจกไปนะคะ ใช้สำหรับให้นักเรียนลองฝึกลงสีดูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปลงจริงในกระดาษ เอ ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แกรัมนะคะ เมื่อนักเรียนทำและคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถระบายไล่สีได้แล้วนะคะ ก็ให้ลองมาทำลงในกระดาษ เอ ห้า เพื่อที่จะนำมาส่งครูในการส่งงานครั้งถัดไปนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้นะคะ คุณครูก็จะสาธิตวิธีการทำให้นักเรียนดูนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ ตั้งใจดูแล้วก็ดูคลิปจบแล้วก็ทำสร้างสรรค์ชิ้นงานของตนเองได้เลยค่ะ เริ่มจากการตีเส้นกรอบของกระดาษนะคะ เว้นระยะ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ ตีทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตีเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตากระดาษที่เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาร์กจุดไปที่ หก เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ เจ็ด เซนติเมตรค่ะ ทั้งล่างทั้งบนเลยนะคะ หก เซนติเมตร เจ็ด เซนติเมตร หก เซนติเมตร เจ็ด เซนติเมตร จากนั้นนะคะ ลากเส้นตามวิดีโอเลยค่ะ นี่ ใจเย็นๆนะคะนักเรียน นะคะ หน้าตากระดาษก็จะเป็นช่องสามช่องเท่าๆกันค่ะ เราต้องการช่องสี่เหลี่ยมสามช่องนะคะ เพราะฉะนั้นเราลบเส้นที่เชื่อมระหว่างสี่เหลี่ยมออกนะคะ ค่อยๆลบนะคะ ไม่ต้องไปลบเส้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมออกนะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไม่จบเท่านี้นะคะนักเรียน ไปกันต่อเลยค่ะ และภายในช่องสี่เหลี่ยมในแต่ละช่องนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ หก เซนติเมตรค่ะ เราก็มาแบ่งครึ่งนะคะ วัดไปที่ สาม เซนติเมตรค่ะ ทั้งสามช่องเลย แล้วก็ตีเส้นผ่าตรงไปตรงกลางช่องสี่เหลี่ยมแต่ละช่องได้เลยค่ะ ถ้าจุดตรงไหนเข้มไปก็ลบออกทำความสะอาดนิดนึง อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เด็กๆ ใกล้จะได้เริ่มระบายสีแล้วค่ะ ภายในช่องนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ให้นักเรียนแบ่งช่องละ สอง เซนติเมตร ทั้งหมด เจ็ด ช่องลงไปในช่องสี่เหลี่ยมแต่ละช่องนะคะ ตามที่ครูทำเลย ตีเส้นผ่ากลางไปเลยค่ะ ปึ๊บ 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 อ่า เสร็จแล้วนะคะ มาไล่ลบนะคะ เส้นที่มันเชื่อมต่อกันแต่ละช่องอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เราก็จะได้สามเหลี่ยมทั้งหมด สาม ช่องนะคะ และแต่ละช่องก็จะมีช่องอีก สิบสี่ ช่องนั่นเองค่ะ ได้เวลาลงสีแล้วค่ะเด็กๆ อันนี้นะคะ ครูจะใช้สีสีเดียวก่อนนะคะ ในการระบาย ไล่ระดับสีนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะ ครูนำกระดาษ เอ สี่ นะคะ มาพับครึ่งนะคะ เพื่ออ่าเอามากั้นเป็นกรอบเพื่อไม่ให้ครูระบายลงไปเลยลงไปในช่องข้างล่างนะคะอ่าสิ่งที่ครูทำตอนนี้คือระบายสีนะคะ โดยลงน้ำหนักมือเท่ากันลงไปในช่องทั้งเจ็ดช่องนะคะ อ่าค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนค่อยๆทำไปนะคะ พยายามทำให้สีเสมอกันนะคะ ในชั้นแรกนะคะ การลงน้ำหนักสีในชั้นที่สองนักเรียนจะสังเกตไหมคะ ครูจะเว้นช่องที่หนึ่งไว้นะคะ ครูจะเริ่มระบายตั้งแต่ช่องที่สองไปจนถึงช่องที่เจ็ดค่ะ เด็กๆดูนะคะ ช่องที่หนึ่งนะคะ สีจะอ่อนที่สุดนะคะ อ่อนมากกว่าสีช่องอื่นๆ ชั้นที่สามเริ่มจากช่องที่สามไปจนถึงช่องที่เจ็ดค่ะ น้ำหนักมือลงเท่ากันนะ ชั้นที่สี่ค่ะ เริ่มจากช่องที่สี่ถึงช่องที่เจ็ดค่ะ ระบายไปเลยเลย ระบายเหมือนกันค่ะ เป็นไปตามสเต็ปนะคะ ช่องที่สี่ไปถึงช่องที่เจ็ดค่ะ ชั้นที่ห้า ระบายจากช่องที่ห้าไปถึงช่องที่เจ็ด อย่าลืมว่าน้ำหนักมือเท่ากันทุกชั้นนะคะ ชั้นที่หกค่ะ ระบายแค่สองช่องค่ะ ช่องที่หกกับช่องที่เจ็ดค่ะ อ่า เริ่มเห็นความแตกต่างหรือยังคะเด็กๆ ชั้นที่เจ็ดนะคะ นักเรียนก็จะระบายแค่ช่องที่เจ็ดช่องเดียวค่ะ ทีนี้เด็กๆลองมาดูนะคะ น้ำหนักสีในแต่ละช่องตั้งแต่ช่องที่หนึ่งถึงช่องที่เจ็ดเนี่ย ความเจือจางและความเข้มเนี่ยจะแตกต่างกันนะคะ ช่องที่หนึ่งเนี่ยจะบางที่สุดและ ไล่ระดับไปเข้มที่สุดอยู่ในช่องที่เจ็ดค่ะ เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆนะคะ ในช่องที่สองนี้ใช้เทคนิคเดียวกันกับสีแดงข้างบนนะคะ คือใช้สีเดียว แล้วก็ทาซ้ำกันเจ็ดครั้งนะคะ แล้วก็ลดไปทีละช่องละช่องนะคะ เหมือนสีแดงข้างบนนะคะ แต่นี่ครูจะสลับกันนะคะ ให้ทางช่องแรกเนี่ยเข้มที่สุดค่ะ แล้วนักเรียนก็ลงมือทำกันเลยค่ะ สีน้ำเงินเสร็จแล้วค่ะ เข้มไปอ่อนนะคะ ชั้นต่อมาเนี่ยครูเลือกสีโทนเดียวกันสามสีนะคะ ช่องมีทั้งหมดเจ็ดช่องนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ สีหนึ่งก็จะระบายอยู่ที่ประมาณสองช่องครึ่งนะคะ ครูเริ่มจากสีเหลืองค่ะ ลงสีนะคะ มืออ่อนมือนะคะ ลงมือเบาๆไปถึงหนักค่ะ ก็ระบายไปเลยสองช่องกว่าๆนะคะ ดูตามรูปเลยค่ะ ครูก็ระบายสีเหลืองนะคะ ก็จะล้นมาที่ช่องที่สามสักนิดหนึ่งนะคะ จากนั้นครูก็หยิบสีใหม่ขึ้นมาค่ะ สีส้มนะคะ ก็จะระบายสีส้มไปที่ช่องที่สาม แต่ก็จะระบายทับสีเหลืองไปนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ไล่ระบายเขาไปเลยค่ะ สองช่องกว่าๆเหมือนกันเลยค่ะ ระบายสีส้มไล่ๆมานะคะ ล้นออกมาสักหน่อยหนึ่งก็เริ่มระบายสีแดงทับสีส้มไปนิดนึงค่ะ แล้วคุณครูก็ไล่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 มาเลยจนสุดลงไปที่ช่องสุดท้ายเลยนะคะ เด็กๆ ครูอยากให้ช่วงปลายนะคะ เข้มขึ้นนะคะ ครูก็เลยหยิบสีน้ำตาลนะคะ หรือสีม่วงแดงก็ได้นะคะ นักเรียนเอามาระบายในช่องสุดท้ายนะคะ ไล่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 กลับมาทับสีแดงนิดนึงนะคะ ก็จะได้เฉดสีเพิ่มมาอีกเฉดสีหนึ่งนะคะ อ่า นักเรียนดูสังเกตดูนะ เมื่อครูไล่เสร็จแล้วนะคะ ครูมาสังเกตดูค่ะว่างานของครูเนี่ยยังมองเห็นพื้นกระดาษสีขาวอยู่ครูก็เลยนำสีอื่นต่างๆนะคะ มาระบายซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อปิดสีขาวนะคะ ก็ไล่ไปเลยตั้งแต่สีเหลืองสีส้มสีแดงไปถึงสีน้ำตาลนะคะ ก็จะทำให้งานเราเนี่ยดูสีสดขึ้นแล้วก็เรียบร้อยขึ้นด้วยค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะนักเรียน ดูงานนะคะ สีเข้มขึ้นแล้วก็ ดูมีเฉดสีไล่ระดับขึ้นดูสวยงามขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ ในชั้นต่อมาค่ะนักเรียนครูอยากได้สีที่เป็นเฉดเดียวกันค่ะ ครูเลือกเป็นเฉดสีฟ้านะคะ มีสีน้ำเงิน สีฟ้าแล้วก็สีฟ้าอ่อนนะคะ เด็กๆสังเกตนะ ครูระบายจากเข้ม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 นะคะ มาหาอ่อน ดูนะ นี่ พออ่อนเสร็จแล้วนะคะ ครูก็หยิบสีฟ้านะคะ มาทาทับสีน้ำเงิน ก็ใช้น้ำหนักมือเนี่ย ความเข้มไล่ไปหาอ่อนนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมสีเนี่ย มันตัดกันขึ้นมาแล้วมันดูมีมิติขึ้นมานะคะ เมื่อระบายสีฟ้าตรงกลางเสร็จแล้วนะคะ ครูหยิบสีฟ้าอ่อนขึ้นมาค่ะนักเรียน แล้วก็ระบายแบบเดิมค่ะ ระบายทับสีฟ้านะ เข้ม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 นะคะ แล้วก็ไล่ลงไปอ่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าการระบายแบบนี้นะคะ เราใช้น้ำหนักแทบจะเท่ากันหมดเลยนะคะ ก็ทำให้แท่งสีเนี่ยดูมีมิติขึ้นมาได้นะคะ โดยหลักนี้นะคะเราเลือกใช้สีโทนเดียวกันนะคะ สีเข้มไล่มาหาสีอ่อนนะคะ โดยการลงน้ำหนักสีเนี่ยหนักเหมือนกัน ในสองช่องที่เหลือค่ะ ครูอูก็ฟรีสไตล์เลยนะคะ อันนี้ครูอูก็นำใช้สีเฉดเดียวกันค่ะ มาไล่ไล่ไล่ระบายนะคะ ก็อันนี้ใช้สีเขียวค่ะ ก็ดูสวยดีนะคะ ในส่วนของช่องอันล่างนี่เดี๋ยวครูจะลองใช้โทนสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนแล้วก็สีเนื้อดูนะ ว่างานจะออกมาสวยหรือเปล่านะคะ น้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อนแล้วก็สีเนื้อค่ะ ในการทำชิ้นงานของนักเรียนนะคะ นักเรียนสามารถใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องระบายให้เหมือนครูตามวิดีโอนะคะ เลือกสีที่นักเรียนชอบได้เลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เราไม่ต้องใช้สามสีก็ได้นะคะ นักเรียนจะใช้ห้าสี เจ็ดสี หรือกี่สีก็ได้นะคะ โดยหลักการใช้สีแต่ละสีเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปในสีที่เป็นแนวทางเดียวกันและสีเดียวกันเนี่ย สีเขาก็จะกลมกลืนเข้ากันและก็ดูสวยงามนะคะ และแล้วการระบายสีของคุณครูอูก็เสร็จแล้ว คุณครูอูต้องออกตัวก่อนเลยนะคะ ว่าคุณครูอูเนี่ยไม่ค่อยถนัดในการใช้สีไม้เท่าไหร่นะคะ แต่ก็พยายามออกมาทำได้ดีพอสมควรเลยล่ะค่ะเด็กๆ นี่ ครูมองดูว่างานมันเรียบๆไปนะคะ ครูก็เลยนำดินสอสีไม้นะ มาตีเส้นตัดสีช่องแต่ละช่องนะคะ เพื่อทำให้เขาดูเด่นขึ้นนะคะ นักเรียนก็ทำตามครูได้เลย อาจจะใช้ปากกาหมึกสีดำก็ได้นะคะ นี่ก็คืองานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆต้องสวยกว่าของคุณครูแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ขอนักเรียนตั้งใจทำชิ้นงานออกมาให้สวยงามทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมทำงานให้เสร็จและส่งให้ตรงเวลานะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ